สาม สูตรน้ำผึ้ง รักษาแผลและแก้ไออย่างได้ผล น้ำผึ้งผลิตจากน้ำหวานที่ผึ้งสะสมจากดอกไม้ ประกอบด้วยน้ำตาลประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเป็นน้ำ แร่ธาตุ และกรดโปรตีนบางชนิด คุณประโยชน์ทางการแพทย์ของน้ำผึ้งนั้นเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย และมีการใช้น้ำผึ้งช่วยรักษาโรคหลากหลายชนิดมาอย่างยาวนาน นอกจากนี้ น้ำผึ้งยังมีคุณประโยชน์ในด้านการให้สารอาหาร เร่งให้แผลสมานตัวเร็วขึ้น ช่วยรักษาความชุ่มชื้นและทำให้ผ้าพันแผลไม่ติดแน่นไปกับแผล หากทาลงบนผิวหนัง และอื่นๆ เช่นที่ใช้ในการรักษาแผลและแก้ไอดังนี้ หนึ่ง ใช้จิบแก้ไอ โดยการผสมน้ำผึ้ง สามถึงสี่ ส่วน กับน้ำมะนาว หนึ่ง ส่วน ควรเคี่ยวน้ำผึ้งบนเตาไฟให้เดือดก่อน เมื่อปล่อยให้เย็นแล้วค่อยเติมน้ำมะนาวลงไป สามารถเก็บใส่ขวด แบ่งจิบแก้ไอได้บ่อยๆ เหมาะสำหรับคนทุกวัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเล็ก และผู้ที่มีอาการเบื่ออาหารร่วมด้วย นอกจากใช้แก้ไอแล้ว ยังให้พลังงานแก่ร่างกายแทนข้าวได้อีกด้วย สอง ใช้รักษาแผลสด หากแผลมีดินทรายเปรอะเปื้อน แรกสุด ให้ล้างด้วยน้ำกับสบู่ให้เศษดินทรายออกเสียก่อน ใช้สำลีหรือผ้าก๊อซเช็ดแผลให้แห้ง แล้วใช้น้ำผึ้งทาลงบนเนื้อแผล ปิดด้วยผ้าก๊อซ วันต่อไปเปิดทำแผลรอบใหม่ ให้ใช้น้ำเกลือหรือน้ำสุกชะเนื้อแผล ไม่ควรใช้น้ำยาฆ่าเชื้อ เช่นแอลกอฮอล์ชะถูกเนื้อแผล แต่อนุโลมให้ชะบนผิวหนังรอบๆแผลได้ ทั้งนี้เพราะน้ำยาเหล่านี้จะทำลายเซลล์หรือเนื้อเยื่อในแผล อาจทำให้แผลหายช้าได้ แล้วใช้น้ำผึ้งทาบนเนื้อแผลแล้วปิดด้วยผ้าก๊อซ ทำแผลวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะสังเกตว่าเนื้อแผลจะแดง ไม่มีหนองหรือการติดเชื้อ และเซลล์ผิวหนังจะงอกจากขอบแผลเข้ามาปกคลุมเนื้อแผลในเวลาไม่กี่วัน สาม รักษาแผลเปื่อยเรื้อรัง สำหรับแผลเปื่อยหรือมีคราบหนอง เช่น แผลเบาหวาน แผลจากแรงกดทับ แผลเรื้อรังอื่นๆ การทำแผลควรหาทางเอาคราบหนองออกเสียก่อน เช่น ใช้ไม้พันสำลีหรือผ้าก๊อซ ชุบน้ำเกลือหรือน้ำสุก ขูดหรือเขี่ยเอาคราบหนองออก แล้วทาแผลด้วยน้ำผึ้งให้ชุ่ม แล้วใช้ผ้าก๊อซปิด ในระยะแรกควรทำแผลวันละสองครั้ง เมื่อเนื้อแผลเริ่มแดงและแห้งดี จึงค่อยลดเหลือหนึ่งครั้ง เมื่อแผลสะอาด ไม่มีคราบหนอง เนื้อแผลแดง หรือมีเลือดซิบ ก็จะมีเซลล์ผิวหนังงอกจากขอบแผลค่อยๆเข้ามาปกคลุมเนื้อแผล เหตุผลที่น้ำผึ้งมีสรรพคุณสมานแผลได้ดีก็เนื่องมาจากความเข้มข้นของน้ำผึ้งจะทำให้เชื้อโรคฝ่อตาย ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ว่าสิ่งที่มีความเข้มข้นกว่า เช่นน้ำผึ้งจะดูดสารน้ำจากสิ่งที่เข้มข้นน้อยกว่า เช่นเชื้อโรค หากไม่สามารถหาน้ำผึ้งหรือต้องการประหยัด ก็สามารถใช้น้ำเชื่อมเข้มข้นแทนได้ ซึ่งก็เคยมีงานวิจัยยืนยันเกี่ยวกับเรื่องนี้มาแล้วเช่นกัน โดยใช้น้ำตาล หนึ่ง กิโลกรัม ผสมน้ำ หนึ่ง ลิตร เคี่ยวบนเตาไฟจนเป็นน้ำเชื่อมเข้มข้น ใส่ขวดเก็บในตู้เย็น เมื่อต้องการก็นำออกมาใช้เป็นครั้งคราว ก็นับว่าสะดวกและราคาถูกดี